สวัสดีครับอาจารย์ทดสอบหน่อยครับ
คลิปนี้มีประโยชน์กับผู้ที่สนใจประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์สังคมกับประชาชื่น MRI นะครับ คือคุณสมศักดิ์ทันพลักษ์กำลังซ้อมร้องเพลงสิ่งที่ต้องอาย และก็ได้อัดคลิป มาให้ชี้แนะว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกจะปรับปรุงยังไงอะเนาะ ก็มีหลายท่านเหมือนกันนะที่ส่งคลิปมาลักษณะเนี่ยแต่ สงสัย แทบทุกรายเลย กลัวเสียง กลัวเสียงร้องจะไม่ไพเราะหรือยังไงเนี่ยก็ไปใส่เอฟเฟกต์หรือเอ็กโคอ่ะใส่เสียงก้องเหมือนร้องอยู่ในโอ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาเผยแพร่เพราะไปชี้เนี่ยชี้จุดยังไงก็ฟังจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยรู้เรื่องกันเพราะว่า ถ้าเสียงเอฟเฟกต์เยอะเสียงก้องเยอะแล้วเนื้อเสียงจะไม่มี จะชี้ชัดได้ลำบากก็เลยได้แต่โทรบอกนะทุกคลิปเลยที่เขาส่งมาก็โทรบอกว่าแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้แต่ ก็ได้ ขอร้องเขาด้วยอะวันหลังกรุณาอัดคลิปแบบเสียงแห้งๆมาหน่อย เออจะได้ฟังเสียงชัดๆเอฟเฟกต์ไม่ต้องใช้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเน้นเนื้อเสียง เนื้อเสียงที่ฟังชัดๆอักขระอักขระอักขระอะไรประมาณเนี้ย เมื่อคุณสมศักดิ์ได้อัดคลิปมาโดย ใช้เอฟเฟกต์น้อยๆอ่ะเสียงหรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้ เนื้อเสียงชัดดีก็เลยนำมาเผยแพร่ชี้แนะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ กับคนอื่นทำนองผิดตรงไหนและจะแก้ไขยังไงผิดยังไงอะไรประมาณนี้นะไปดูกันนะครับ ตอนดนตรีมี intro เนี่ยไปดูโปรไฟล์คุณสมศักดิ์กันดีกว่าคุณสมศักดิ์เนี่ย แกมีร้านข้าวแกงอยู่สองสาขาอยู่แถวเขตจอมทองอ่ะ หรือตลาดภูอ่ะแถวนั้นน่ะนะ สาขาหนึ่งมีสองสาขานะสาขาหนึ่งอยู่ถนนพุทธกาศซอยสิบห้าและสาขาสองอยู่ที่ตลาดเดินเล่นถนนเทิดไทยซอยสามสิบสามนะครับ
ไม่ต้องไปอายที่ใครว่าอาภัพเงิน ด้วยเส้นทางเดิน เรามีศักดิ์ศรียึดมั่น สิ่งที่ต้องอายคือใจโลภโมโทสัน รับราชการ แต่คอร์รัปชันโกงกิน
เนี่ยตรงวรรคที่ว่า รับราชการแต่คอร์รัปชันโกงกินเนี่ย คุณสมศักดิ์ ใช้วรรณยุกต์ภาษาไทยเป็นหลักก็คือรับราช รับราชการแต่คอร์รัปชันโกงกิน ทำให้ผิดทำนองทำนองจริงๆคือดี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  พอเอาวรรณยุกต์เป็นหลักก็กลายเป็นร้องเพลงดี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 ทำนองที่ถูกคือ ดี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 ดังนั้นก็ต้องร้องเป็น รับราชการแต่ขอรับฉันโกงกินอย่างเงี้ยถึงจะถูกทำนองครับท่าน
ไม่ต้องไปอายที่ใครออกรถป้ายแดงเส้นกินข้าวแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดตรงหยุดตรงนี้ก่อนครับ ทำนองตรงเซ็นกินข้าวแกงเนี่ยทำนองก็คือ ดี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 เซ็นกินข้าวแกง นะครับ ถ้าเสียงวรรณยุกต์อะเซ็นกินข้าวแกงทำนองก็จะกลายเป็นถ้าตามเสียงตามเสียงวรรณยุกต์นะทำนองก็จะกลายเป็นตีดีดีดีจะกลายเป็นอย่างนี้ครับทำนองจริงๆคือตีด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 ังนั้นเราต้องร้องเป็น เซ็นกินข้าวแกงเนี่ย ถึงจะถูกทำนองครับท่าน
สิ่งที่ต้องอายคือการนอกใจแผ่นดิน เป็นพวกกังชิน รุมกินภาษีประชาชน หยุดขอรับฉัน ให้ลูกให้หลานเชิดชู ความดีคุณปู่ ผู้มีสำนึกเข้มข้น ใช้ความเพียงพอต่อกรกับแรงสินบน บ้านเมืองหลุดพ้น จากคนปล้นชาติทั้งปวง
ที่หยุดนี้อย่าเพิ่งใจหายคิดว่าผิดทำนองอีกนะครับ คุณสมศักดิ์แสดงทำนองท่อนแยกนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวล่ะแต่จะมาชี้จุด เรียกว่าจุดด้อยดีกว่าจะว่าจุดผิดก็ไม่ใช่จุดด้อยก็คือ การจัดการสละเสียงสั้นเสียงยาวที่เฉลี่ยอยู่ในในห้องเพลงอ่ะ ตรงวรรคที่ว่า บ้านเมืองหลุดพ้น จากคนปล้นชาติทั้งปวงอ่ะ คุณสมศักดิ์อ่ะจากเนี่ย เสียงสั้นไปหน่อยมันจะกลายเป็นจักไปละก็ให้อ้าปากกว้างๆ ถ้าทำทำไมถึงเรียกว่าจุดด้อยเพราะว่า ผิดก็ไม่ผิดแต่ ผู้ที่ร่วมประกวดท่านอื่นอ่ะถ้าเขาแสดงสละเสียงยาวได้ได้ดีกว่าอย่างเงี้ยเขาก็ได้คะแนนที่ดีกว่าเนาะ ดังนั้นตรงคำว่าจากอ้าปากกว้างๆครับท่าน
ไม่ต้องไปอายที่อาศัยบ้านหลวงนอน ใครพูดสั่นคลอน
ตรงวรรคที่ว่าใครพูดสั่นคลอนนี้ก็เหมือนกันเรียกว่าจุดด้อยมากกว่าจะผิด ก็ไม่ไม่ผิดชัดเจน จะดีก็ไม่ใช่ว่าจะว่าดีเพราะว่าทำนองจริงๆก็คือดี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 ใครพูดสั่นคลอน ถ้าคุณสมศักดิ์ร้องอ่ะก็ไม่ได้ผิดมากใช่ไหมแต่ถ้าใครร้องได้เป๊ะกว่าคะแนนเขาก็จะเป๊ะกว่าครับท่าน
สิ่งที่ต้องอาย คือใจช่อราชบังหลวง ยังมีหน้าควง ลูกเมียออกงานสังคม
ถ้าเพลงไหนโซโล่ดนตรีแล้วร้องย้อนเหมือนเดิมจนจบ ก็จะชี้แนะรอบเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น จุดผิดที่ชี้แนะไปอ่ะอาจจะพยายามจะไปทำให้ถูกอ่ะมันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุ เพราะว่า จำผิดจำทำนองผิดมาตั้งแต่แรกอพอมาแก้เนี่ย ไม่ได้มีเจตนาให้ท้อใจในการแก้ไขทำนองเป็นจุดๆตรงนั้นตรงนี้นะ แต่ ทำนองเนี่ยทำหน้าที่กำหนดจุดจำทำให้เพลงเพลงนั้นน่ะ ถูกจำได้ถูกจำได้ว่าเป็นเพลงอะไรต่อเพลงอะไรใช่ไหม เวลาเราไปแก้ไขทำนองเนี่ยเนื่องจากมันจำไปแล้วอ่ะก็จะจะลืมยากหน่อย เพราะทำนองกำหนดจุดจำ ถ้าแก้อยากจะแนะนำให้แก้ไขที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุก็คือเพลงสร้างสรรค์สังคมเป็นเพลงที่ไม่คุ้นหูไม่เหมือนเพลงตลาดทั่วไปที่ทำนองติดหูมาอยู่แล้ว เหลือแต่ว่า คำร้องเราจะจำจะท่องยังไงให้ร้องตามทำนอง ดังนั้นเนี่ย จะ เวลาเพลงดังขึ้นมาสักเพลงเนี่ยมันจะร้องตามได้ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่นานเท่าไหร่ก็จะจำได้ก็ร้องทั่วไปนี่แหละ สังเกตดูว่าเวลาเราไปร้องคาราโอเกะเราเพลงไหนที่เราไม่รู้ทำนองแม้ว่าจะมีคำร้องอยู่หน้าจอก็ร้องไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ดังนั้น ถ้าแกะเพลงที่ไม่คุ้นหูอย่างเพลงสร้างสรรค์สังคมเนี่ยให้แกะ ทำนองก่อนครับการแกะทำนองก็คือ อการจับท่วงทำนอง โดยเอาเพลงต้นแบบมาร้องทาบทำนองทำตัวเราเป็นเสียงดนตรี เช่น ดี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 ผมควรจะร้องทาบทำนองให้เป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่ง เอ่อพอดีในเครื่อง ตัดต่อเนี่ย ต่อตัดต่อคลิปเนี่ยมันเปิดไม่ได้เนาะผมก็มาเปิดใน YouTube เพลงสิ่งที่ต้องอาย เพลงสิ่งที่ต้องอาย อ่ะมาแล้ว เนี่ยเขาขึ้น intro มาเนี่ย ก็เป็นทำนองชนิดหนึ่งนะ intro เนี่ย ก็คือ ทำให้เราจำได้ว่าเพลงไหนเป็นเพลงไหนใช่ไหม เพราะว่าทำนองกำหนดจุดจำ เวลาร้องมานี่ก็อย่าเพิ่งร้องตามนะ ทำเสียงดนตรีตามเขาก่อน ดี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  ดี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  ดี ดีดี ดีดี ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  ดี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 เอาแค่นี้ก่อน นี่คือการตัวอย่างในการร้องทาบทำนอง ก็จะทำให้เราจำทำนองได้ก่อน ไม่ว่าเพลงไหนที่เราจำทำนองได้แล้วเนี่ย ก็จะร้องได้หมดแหละ เหลือที่ว่า จะจำเนื้อได้หรือเปล่าจำเนื้อจะง่ายจำ ง่ายกว่าคำร้องอีก บางทีก็เห็นไหมคาราโอเกะไม่ใช่ว่าจะจำเนื้อกันได้ทั้งหมด ก็ไปดูที่จอ แต่ว่าที่ร้องได้เพราะว่าได้ทำนองแล้ว ดังนั้น ถ้าไม่อยากจะมาแก้ไขเป็นจุดจุดจุดนั้นจุดนี้ ซึ่ง แก้ไขทำนองเป็นจุดน่ะหลังจากที่จำผิดไปแล้วเนี่ยก็จะลำบากถ้าไม่อยากลำบากอย่างนั้นก็ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประกวดร้องเพลงสร้างสรรค์สังคมกับประชาชื่น MRI ก็ให้แกะทำนองโดยการจับช่วงทำนองตามตัวอย่างเมื่อตะกี้นะครับท่าน
ประชาชื่น MRI วินิจฉัยโรคได้แม่นยำปลอดภัย
Yeah. Oh.